สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาออกบูธที่งานกินดีอยู่ดีนะครับจัดที่ไบเทคบางนาปี 2020 นะครับวันนี้ก็เป็นวันแม่ด้วยนะครับเราก็มีสินค้าใหม่มาแนะนำลูกค้าทุกท่านนะครับ นั่นก็คือรถเข็นรุ่นใหม่นะครับอลูมิเนียมอลลอยนะครับโครงสร้างนะครับเป็นรุ่น FAL-129 นะครับรุ่นนี้มีคุณสมบัติเด่นก็คือนั่งถ่ายได้นะครับผมอาบน้ำได้นะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับมาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับผมโครงสร้างรุ่นนี้นะครับจะเป็นอลูมิเนียมพ่นสีขาวนะครับผมเนี่ยนะครับ รุ่นนี้จะเหมาะกับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่นั่งนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับเบาะจะมีความกว้างมากเลยนะครับ ถึง 61 เซนนะครับผมรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 250 กิโลเลยนะครับ เบาะเนี่ยวัสดุของเบาะเนี่ยจะทำมาจากยางโพลียูรีเทนนะครับหรือ PU นะครับผมจะเป็น PU ที่หล่อมาเป็นผืนเลยนะครับ เป็นแผ่นเลยนะครับนี่นะครับจะไม่มีรอยต่อเลยนะครับ เป็นแท่งเดียวเลยครับ กดแล้วจะนุ่มนะครับ ทนแรงเสียดทานได้สูงทนความร้อนได้ดีนะไม่ค่อยติดไฟได้ง่ายนะครับ ติดไฟได้ยากด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ พนักพิงหลังนะครับ จะทำมาจากยางพลาสติก PVC นะครับผม นะครับ ในส่วนของที่วางเท้าก็สามารถถอดออกทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ดึงแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงออกไปเลยนะครับผม จะใส่ก็มาฝั่งทางนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ดันแล้วมีสลักล็อกนะครับ นี่นะครับผม นะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ล้อเนี่ยจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 นิ้วนะครับ จะมีล็อกเป็นสีแดงนะครับ ยางก็จะเป็นยาง PU เหมือนกันนะครับ ทนความร้อนได้ดี แรงเสียดทานได้สูง ถ้าจะล็อกล้อทำอย่างไร เท้าเหยียบลงไปก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ล็อกล้อได้เลย ถ้าจะปลดล็อกนะครับ ก็เหยียบเหมือนกันนะครับ เหยียบด้านบนนะครับ นี่นะครับ คือปลดล็อกนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้ จุดเด่นก็คือกว้างนะครับผม มีความกว้าง นั่งถ่ายได้ อาบน้ำได้ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ ล้อทุกอันจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ จะไม่มีค่อยมีเหล็กเป็นส่วนประกอบ ระยะยาวใช้ไปแล้วโอกาสขึ้นสนิมก็ยากด้วยนะครับผม อายุการใช้งานจะนาน อันนี้ผมจะนั่งสาธิตในการนั่งถ่ายนะครับ เบาะกว้างมากนะครับ เหลือเยอะเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะถ่ายก็ต้องดึงแบบนี้ออกนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ ง่ายมากนะครับทำความสะอาดง่าย เบาะเป็นยาง PU ไม่ก่อให้เกิดเชื้อราขึ้นได้ยากนะครับทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับผม นะครับ ขึ้นลงก็ไม่ยากนะครับ ด้านข้างจับแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ก็หากลูกค้า เรียบร้อยนะครับผม เข็นก็ไม่ยาก หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอเลยนะครับ มีทั้ง LINE Facebook เบอร์โทร inbox มาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ทุกท่านได้รับชมนะครับ สวัสดีครับ